ขอนำทุกคนเข้าสู่ เรื่องจริง เรื่องหลอน และเรื่องเล่าที่ชวนขนลุก หากพร้อมแล้ว เพิ่มเสียงให้ดังขึ้นอีก แล้วพบกับ เล่าข้ามคืน บางการละเล่นเกิดมาเพื่อให้เด็กหัวเราะ แต่บางการละเล่นเกิดมาเพื่อให้ผู้ใหญ่กลัวจนไม่กล้าพูดถึง มันไม่ใช่เพราะเกมนั้นอันตราย แต่อันตรายอยู่ที่เวลาและสถานที่ ตอนเด็กๆเราเคยเล่นกัน วิ่งวน ซ่อนผ้า หัวเราะเสียงดัง ใครโดนผ้าก็ถ่าย ใครทายผิดก็โดนแกล้ง แต่ถ้าคุณเอาเกมนั้นไปเล่นกลางคืน ในป่า ในที่ที่คนแก่ไม่ให้ไป ในคืนที่สติคนย้วยเพราะความคึกและความมึน คุณจะได้รู้ว่า เกมบางเกมมันจำหน้าเราได้ และมันเล่นกลับได้ โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว คืนนี้คุณกำลังฟัง เล่าข้ามคืน เรื่องนี้ชื่อว่า มอญซ่อมผ้า
หมู่บ้านคลองลึก เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ติดแนวป่า ที่คนท้องถิ่นเรียกกันว่า ป่าลม ชื่อมันไม่ได้เท่ ไม่ได้สวย แต่มันทำให้คนที่โตมากับที่นี่ เงียบทุกครั้งที่ได้ยิน กลางวันป่าหล่มเหมือนป่าทั่วไป มีทางดินแดง มีร่องล้อรถ มีคนเข้าหาของป่าเป็นครั้งคราว แต่กลางคืน ป่าหล่มไม่ใช่ที่ของคน คนแก่บอกว่ามันเป็นที่ของของที่กลับบ้านไม่ถูก แล้วก็หัวเราะแห้งๆ เหมือนไม่อยากเล่าต่อ คืนวันศุกร์ก่อนหยุดยาว เด็กวัยรุ่นห้าคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในป่าหล่ม พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรใหญ่โต แค่อยากหาที่นั่งคุย นั่งหัวเราะไม่ให้ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านบ่น คนแรกชื่อต้น อายุ สิบเก้า เป็นคนชวน เป็นคนกล้าพูดกล้าทำ กล้าลองของแบบไม่คิดไกล คนที่สองก้อง สิบแปด เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ประจำกลุ่ม ปากไว ขำง่าย ไม่เชื่อเรื่องผี คนที่สามแบงค์ สิบแปด เงียบๆ ชอบมองมากกว่าพูด และมีนิสัยอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆแซวกันประจำว่า ชอบยืมของแล้วลืมคืน คนที่สี่เมฆ สิบเจ็ด ตัวเล็กที่สุด กลัวผี ชอบคิดมาก แต่กลัวโดนล้อมากกว่า คนสุดท้าย ฝน สิบแปด แฟนของต้น เป็นคนเดียวในกลุ่มที่เวลาเกิดอะไรแปลกๆ เธอจะเป็นคนแรกที่รู้สึกไม่ดี รถสองคันจอดที่ลานดินข้างทาง เป็นลานเก่าที่คนหาของป่าเคยมาพัก มีตอไม้ มีฐานเก่าๆ มีขวดน้ำทิ้งไว้ ต้นกับก้องช่วยกันก่อไฟ ใช้ไม้แห้งสุมจนเปลวไฟลุก แสงส้มกระพริบทำให้หน้าแต่ละคนดูไม่เหมือนเดิม เหมือนมีเงาอีกคนซ้อนอยู่ พวกเขานั่งล้อมไฟ คุยเรื่องบ้าน เรื่องงาน เรื่องคนที่แอบชอบ เรื่องทะเลาะกับที่บ้าน เสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆ ความคึกก็พาให้คำพูดแรงขึ้น สายตาก็เริ่มเยิ้ม เหมือนคืนมันยาวกว่าปกติ เมฆนั่งกอดเข่ามองเข้าไปในป่า เขารู้สึกเหมือนมีคนอยู่ลึกเข้าไป ไม่ใช่คนในกลุ่ม แต่เป็นใครสักคนที่ไม่เห็นหน้า ฝนเอียงคอถามเบา
เมฆ มึงเป็นไร
ๆ เมฆรีบส่าย เปล่า กูแค่ไม่ชอบที่นี่ ก้องหัวเราะ ไม่ชอบก็หลับสิวะ ต้นยกแก้วน้ำขึ้นชนกับทุกคน เอาคืนนี้เอาให้สุด พรุ่งนี้ค่อยตื่น ฝนไม่อยากเสียบรรยากาศ แต่เธอพูดเตือน
อย่าเสียงดังนะ เดี๋ยวคนหาของป่ามาได้ยิน
ต้นยิ้มเหมือนรับปาก แต่สายตาเขาเล่น คืนนี้เขาอยากลองอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ลองเพราะกล้าหาญ แต่ลองเพราะอยากที่เพื่อนมองว่ากูคุมอยู่ ก้องพูดขึ้นมาเหมือนคิดสนุก เฮ้ย เล่นเกมเด็กไหมวะ ฝนชะงัก
เกมอะไร
ก้องยิ้ม มอญซ่อนผ้าไง นึกถึงตอนเด็กชิบหาย เมฆรีบพูด อย่าเล่นเลย ต้นหันขวับ กลัวอะไรอีกละไอ้เมฆ เมฆกลืนน้ำลาย เกมบางเกม คนแก่เขาบอกว่าอย่าเล่นตอนกลางคืน ฝนเสริมทันที
ใช่ ป่านี้เขาว่ามีป่าช้าเก่า
คำว่าป่าช้าเก่าทำให้หัวเราะหายไปครึ่งหนึ่ง ก้องฝืนหัวเราะ โธ่ มึงเชื่ออะไรแบบนั้นวะ ต้นไม่อยากให้ไฟมอด เขาลุกขึ้น เดี๋ยวกูหาผ้าให้ เขาเดินไปทางต้นไม้ใหญ่ข้างลาน ตรงนั้นมีผ้าขาวม้าเก่าๆ ผูกอยู่กับกิ่งต่ำ สีซีดจนเหมือนผ้าถูกฝนซ้ำๆ เหมือนมีคนเอามาผูกไว้แล้วไม่เคยกลับมาเอา ฝนรีบลุก
ต้น อย่าแตะ
แต่ต้นแตะไปแล้ว เขาดึงผ้าลงมา ทันทีที่ผ้าหลุดจากกิ่ง ลมวูบหนึ่งพัดผ่านกองไฟ เปลวไฟเอนเหมือนมีคนเป่าตรงๆ แล้วควันก็พุ่งขึ้นสูง ก่อนสงบลงเหมือนไม่มีอะไร ไม่มีใครพูด แต่ทุกคนรู้สึกพร้อมกันว่า อากาศเย็นลง ไม่ใช่เย็นแบบลม เป็นเย็นแบบมีอะไรบางอย่างเข้ามาอยู่ด้วย ต้นสะบัดผ้าเล่น นี่ไง ของจริง ก้องพยักหน้าแบบฝืน เออก็ได้ รอบเดียวพอ ฝนมองผ้าแล้วขนลุก ผ้าเก่ามาก แต่ไม่เหม็น มันมีกลิ่นแปลกๆ เหมือนดินชื้นผสมควัน กลิ่นที่ทำให้คนคิดถึงของที่เก็บไว้นาน มากกว่าผ้าที่ใช้ทุกวัน กติกาง่าย คนหนึ่งถือผ้าเดินวนหลังวง วางผ้าไว้หลังใคร คนนั้นต้องทายว่าใครวาง ถ้าทายผิดต้องถือผ้าต่อ ต้นอาสาเป็นคนแรก ทุกคนหันหลังให้วง นั่งนิ่ง ได้ยินเสียงใบไม้กรอบแกรบจากก้าวเท้าของต้น แต่พอต้นเดินไปได้ไม่กี่ก้าว เขาชะงัก เพราะมีเสียงกรอบแกรบอีกชุดหนึ่ง ดังตามหลัง
ช้ากว่า เหมือนคนเดินลากเท้า ต้นหยุด เสียงนั้นหยุด ต้นหัวเราะกลบเกลื่อน ใครแกล้งกูวะ ไม่มีใครตอบ ทุกคนหันหลังอยู่ แต่ฝนได้ยินเสียงนั้นชัด มันใกล้มาก เหมือนอยู่หลังต้นจริงๆ ต้นรีบวางผ้าไว้หลังแบงค์ แล้วกลับมานั่งเร็วเกินปกติ หันได้ แบงค์สะดุ้ง ผ้าสัมผัสหลังคอเขา เขาพูดสั้นๆ เย็น ก้องหัวเราะ ทายดิแบงค์ แบงค์ทายผิด ต้องถือผ้าต่อ เขาลุกขึ้นช้าๆ ถือผ้าแบบไม่อยากจับ แล้วเดินวนหลังวง ฝนหันหลังอยู่ แต่รู้สึกว่าคนเดินที่อยู่หลังแบงค์ไม่ใช่แบงค์คนเดียว มันมีอีกจังหวะหนึ่ง อีกลมหายใจหนึ่ง เหมือนใครเดินซ้อน แบงค์วางผ้าไว้หลังฝน แล้วกลับมานั่ง
หันได้ ฝนหัน ผ้าอยู่หลังเธอ เธอยิ้มฝืนๆ แล้วดึงขึ้นมา จังหวะที่ผ้าแตะนิ้ม ฝนได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบชิดหู เบาเหมือนลมหายใจ
ซ่อมให้หน่อย
ฝนมือสั่น เธอพยายามไม่แสดงออก แต่เมฆเห็น เมฆหน้าซีด ฝน ได้ยินอะไรป่ะ ฝนส่ายทันที
ไม่ไม่มีอะไร
ต้นพูด รอบสุดท้ายละเอาให้จบ ฝนลุกขึ้น ถือผ้า เดินวน ทุกคนหันหลัง ฝนเดินช้าๆ เพราะเธอเริ่มไม่อยากให้เกมนี้ดำเนินต่อ แต่ต้นกับก้องคึก แบงเงียบ เมฆตัวแข็ง แล้วฝนก็ได้ยินเสียงเดินตามหลังอีกครั้ง ใกล้มาก จนเธอรู้สึกเหมือนมีคนยืนชิดหลัง กลิ่นชื้นๆประทะจมูก เหมือนเสื้อผ้าเก็บในหีบไม้ ฝนหยุด เสียงนั้นหยุด ฝนฝืนเดินต่อ เสียงนั้นตาม เธอทนไม่ไหว รีบวางผ้าไว้หลังเมฆ แล้วกลับมานั่งทันที หันได้ เมฆหัน ผ้าอยู่หลังเขา เมฆไม่หัวเราะเลย เขาแค่พูดเสียงสั่น พอไหม กลับเถอะ ต้นทำเสียงรำคาญ เอาน่า รอบสุดท้ายจริงๆ เมฆทายผิดแบบไม่สนใจ ต้องถือผ้าต่อ เขาลุกขึ้น เดินวนแบบคนจะร้องไห้ มือกำผ้าแน่นเหมือนกลัวมันหล่น ทุกคนหันหลัง เมฆวางผ้าไว้หลังต้น แล้วกลับมานั่งเหมือนหมดแรง หันได้
ต้นหัน ผ้าอยู่หลังเขา ต้นหัวเราะเสียงดัง เห็นป่ะ ไม่มีอะไรเลย ก้องพยายามหัวเราะตาม แต่เสียงหัวเราะมันไม่เต็ม เพราะตอนนั้นเอง ผ้าที่อยู่หลังต้น ค่อยๆเลื่อนขึ้น พาดบนไหล่ของต้นเอง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นจัดให้เข้าที่ ต้นหัวเราะค้าง สายตาเขาแข็ง ฝนลุกพรวด
ต้น หยุด
ต้นพยายามทำเป็นไม่กลัว มึงคิดมากแล้ว เออเออกลับก็ได้ ทุกคนรีบเก็บของ ดับไฟ เดินกลับไปที่รถ แต่ยังเดินไม่พ้นลาน ฝนได้ยินเสียง ฟืด ฟืด เหมือนผ้าถูกลากกับใบไม้ เธอหันกลับไป แล้วใจหายวาบ ผ้าขาวม้าไม่ได้อยู่ที่ลาน มันตามพวกเขามา ลากยาวอยู่ด้านหลัง และปลายผ้าพันข้อเท้าแบงค์แน่น เหมือนเชือกมัด
แบงค์ช็อก กูไม่ได้เอามา เขาก้มจะดึง มือแตะผ้าแล้วสะดุ้งสุดตัว เย็น เย็นจัด ผ้ารัดแน่นขึ้น แบงค์ล้มเข่ากระแทกพื้น เหมือนมีแรงดึงจากด้านหลัง เมฆกรีดร้อง ฝนเอามือปิดปากตัวเอง ก้องถอย ต้นพุ่งไปคว้าแขนแบงค์ ปล่อยเพื่อนกู แต่ทันทีที่ต้นจับแขนแบงค์ มือเขาชาเหมือนจับน้ำแข็ง เขาสะบัดมือออก หน้าซีด เสียงผู้หญิงดังขึ้นจากในป่า ไม่ชัดว่าเป็นภาษาไทย เหมือนภาษาที่มีสำเนียงแปลก เป็นทำนองคล้ายเพลงกล่อมเด็ก ช้าๆ สม่ำเสมอ ฝนหันไปมองระหว่างต้นไม้ มีเงาคนยืนอยู่ ผู้หญิงผมยาว ชุดเหมือนผ้าซิ่นเก่าๆ ในมือมีเข็มเย็บผ้ายาว เงาวาวของปลายเข็ม สะท้อนแสงจันทร์
ก้องพยายามพูด พี่ พี่เป็นใครครับ ผู้หญิงไม่ตอบ เธอแค่ชี้เข็มมาที่แบงค์ แบงค์ร้องไห้ทันที เหมือนถูกบีบจนหลุดคำสารภาพ กูไม่ได้ตั้งใจ กูแค่หยิบมา กูคิดว่าไม่มีเจ้าของ กูเอาไปใช้ กูไม่รู้ว่ามันเป็นของใคร
ต้นหันขวับ มึงหยิบจากไหนแบงค์ แบงค์สะอื้น จากศาลเก่า ในป่าลึก เมื่อเดือนก่อน กูเอาไปแล้วลืมคืน กูขอโทษ ทันทีที่แบงค์พูดคำว่าศาลเก่า ลมพัดแรง ใบไม้ทั้งป่าราวกับเอนพร้อมกัน เสียงผู้หญิงดังขึ้นชัดครั้งแรก เย็น และนิ่ง เหมือนคนพูดโดยไม่ต้องใช้ลมหายใจ
ของที่ขาดต้องซ่อม ของที่หายต้องคืน
ผ้าขาวม้ารัดข้อเท้าแบงค์แน่นขึ้น แบงค์ถูกลากถอยหลังทีละนิด เหมือนมีมืออยู่ใต้ดิน ต้นกับก้องช่วยกันดึง ฝนจับแขนเมฆกันไม่ให้วิ่งหนีแตกตื่น แต่แรงลากนั้นไม่ใช่แรงคน มันเป็นแรงของความตั้งใจบางอย่าง ตั้งใจจะเอาแบงค์กลับไป
ฝนตะโกน
เดี๋ยว เราคืน เราจะคืนให้
ผู้หญิงหยุด เหมือนรอฟังคำว่าคืน ฝนพูดเร็ว
ศาลอยู่ไหน เราจะพาไป
แบงค์ร้องสะอื้น ทางซ้าย ลึกเข้าไป มีต้นไม้ใหญ่ มีผ้าผูกเต็ม ต้นกัดฟัน ไป พาไป พวกเขาหามแบงค์เดินเข้าป่า เหมือนถูกบังคับให้เดินตามทางที่มองไม่เห็น แปลกที่ความมืดไม่ทำให้หลง เหมือนมีแสงหมอกจางๆนำทาง เดินไปนานจนลมหายใจทุกคนหอบ ในที่สุดก็เห็นศาลไม้เก่า หลังคาผุ เสาเอียง รอบศาลมีผ้าผูกไว้เต็มไปหมด บางผืนซีด บางผืนขาด บางผืนเป็นเศษ เหมือนใครเอามาฝากแล้วไม่กล้าเอากลับ ตรงหน้าศาลมีเสื่อเก่า บนเสื่อมีชุดเย็บผ้า เข็ม ด้าย กรรไกรสนิม วางเหมือนเพิ่งถูกใช้ ฝนตัวเย็น ต้นกับก้องวางแบงค์ลงหน้าศาล
ก้องพนมมือ พี่ครับ เรามาคืนครับ ขอโทษครับ ฝนยื่นผ้าขาวม้าออกไป วางไว้หน้าศาลแล้วก้มกราบ
ขอโทษนะคะ เราไม่รู้จริงๆ
ผ้าขาวม้ากระดิกเบาๆ เหมือนหายใจ แล้วเสียงฉึกดังขึ้น เหมือนเข็มแทงผ้า ทั้งที่ไม่มีมือใคร ทุกคนมองผ้าด้วยตาเบิก ปลายผ้าที่ขาดขาดค่อยๆเลื่อนเข้าหากัน เหมือนมีใครเย็บให้ ช้าๆ ใจเย็น ละเอียด เมฆร้องไห้ มันซ่อมเอง ต้นกระซิบเหมือนคนเพิ่งรู้ นี่ไม่ใช่เกม นี่คือพิธี แต่ยังไม่จบ แบงที่นอนอยู่ พูดออกมาเหมือนละเมอ ยังไม่ครบ ยังไม่ครบ ฝนหันไป
อะไรยังไม่ครบแบงค์
แบงค์อาสะอืน กู
กูไม่ได้เอาไปแค่ผ้า
ต้นตวาด มึงเอาอะไรไปอีก
แบงค์หลับตาแน่น กูเอา เข็ม ไปด้วย กูใช้ แล้วกูทำหล่น กูหาไม่เจอ ทันทีที่คำว่าเข็มหลุดออกมา ผ้าทุกผืนที่ผูกศาลสะบัดพร้อมกัน เหมือนทั้งศาลสะดุ้ง เสียงผู้หญิงดังขึ้นจากใต้ศาล เย็นจัด ชัด หนักเหมือนคำตัดสิน
เข็มของข้าอยู่ไหน
ฝนรู้สึกเหมือนเลือดในตัวเย็นลง ก้องมองต้น ต้นมองแบงค์ เมฆตัวสั่นจนฟันกระทบกัน แบงค์พูดทั้งน้ำตา กูทำหล่น ขี้ลาน ตอนแรก ตอนที่เราเริ่มเล่น เสียงเงียบไปหนึ่งวินาที แล้วสายลมก็พัดหมอกให้เคลื่อนเหมือนชี้ทางกลับ เหมือนคำสั่งว่าไปเอามา พวกเขารีบกลับไปที่ลาน ทางเดิมที่เหมือนเดินออกยาก กลับเหมือนถูกเปิดให้เดินง่าย เหมือนมีใครเร่งให้จบ ถึงลานที่กองไฟดับแล้ว เหลือแต่ฐานดำ แบงค์คลานหาเข็มในใบไม้ มือปัดเศษใบไม้เหมือนคนหาเข็มในกองฟางจริงๆ
ไฟมือถือของเมฆกระพริบ ทั้งที่แบตยังมี เหมือนแสงไม่อยากอยู่ในที่นั้น ฝนพนมมือพร่ำขอโทษ ก้องยืนคุมสติแบบคนจะเป็นลม ต้นหอบเหมือนแบกอะไรไว้บนหลัง แล้วแบงก์ก็ร้อง เจอแล้ว เขาหยิบเข็มขึ้นมา เข็มยาวกว่าปกติ แววโลหะไม่เหมือนเหล็กทั่วไป มันเงาแบบแปลก เหมือนเปียกทั้งที่แห้ง แบงค์รีบถือเข็มวิ่งกลับศาล วางลงหน้าศาล แล้วก้มกราบจนหน้าผากติดดิน ผมคืนให้ครับ ผมผิดเอง ผมไม่เอาแล้ว ขอโทษครับ เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แล้วเสียงดังขึ้นอีกครั้ง ช้าๆ สม่ำเสมอ เหมือนใครเย็บผ้าด้วยความชำนาญ ไม่เร่ง ไม่โกรธ แค่ทำให้ครบ ผ้าขาวม้าค่อยๆเข้าที่ รอยขาดเหมือนหายไป เหมือนถูกซ่อมจริงๆ
จากนั้นเสียงผู้หญิงกระซิบเบาลง เหมือนปล่อยวาง
ครบแล้ว
ผ้าที่เคยรัดข้อเท้าแบงค์คลายออก แบงค์ร้องไห้หนัก แต่คราวนี้ร้องเพราะโล่ง ลมในป่ากลับมาเป็นลมธรรมดา เสียงจักจั่นกลับมา เหมือนโลกเพิ่งถูกเปิดเสียงอีกครั้ง ไม่มีใครกล้ามองใต้ศาล ไม่มีใครกล้าพูดคำว่าผี พวกเขาแค่เดินออกจากป่าลม แบบคนที่รู้ว่าถ้าอยู่ต่ออีกนาทีเดียวอาจไม่ได้กลับ เช้าวันต่อมา ทั้งห้าคนนั่งเงียบอยู่หน้าร้านน้ำชา ตาแดง หน้าโทรม เหมือนคนไม่ได้หลับ ผู้ใหญ่ถาม ไปไหนกันมาเมื่อคืน ต้นตอบสั้นๆ ไปเล่นเกมครับ แล้วเกมมันเล่นกลับ ฝนเล่าให้ป้าสมผู้เฒ่าที่คนในหมู่บ้านเคารพฟัง ป้าสมนั่งฟังเงียบๆ พอฟังจบก็ถอนหายใจยาว ก่อนพูดประโยคเดียวที่ทำให้ทุกคนเย็นสันหลัง
มอญซ่อนผ้าเป็นเกมของเด็ก แต่มอญซ่อมผ้าเป็นคำเตือนของคนตาย
เมฆถามเสียงสั่น มันคืออะไรครับป้า ป้าสมมองไปทางป่าลม สายตาเหมือนมองเห็นศาลเก่าทั้งที่อยู่ไกล แล้วพูดช้าๆ
สมัยก่อนมีคนต่างถิ่นมาพักแถวนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งเย็บผ้าเก่ง ซ่อมผ้าให้คนทั้งหมู่บ้าน ใครเสื้อขาดก็ซ่อมให้ ใครผ้าขาดก็เย็บให้ เขาไม่เอาค่าจ้าง เขาขออย่างเดียว ของของเขาอย่าหยิบโดยไม่บอก ถ้าจำเป็นต้องหยิบ ให้คืนให้ครบ แต่วันหนึ่งของในศาลถูกเอาไป ผ้าถูกเอาไป เข็มถูกเอาไป คนเอาไปไม่คืน ของขาด ของหาย แล้วศาลก็เงียบไปนาน คนเลยเล่ากันว่า ถ้าใครทำของเขาหาย เขาจะซ่อมให้กลับเข้าที่ ซ่อมทุกอย่างให้เรียบร้อย รวมถึงคนที่ทำให้มันไม่เรียบร้อยด้วย
ฝนถามทั้งน้ำตาคลอ
ซ่อม หมายถึงว่าไหมคะ
ป้าสมตอบนิ่งๆ
ซ่อม คือทำให้มันกลับมาสมบูรณ์ บางทีของที่ต้องสมบูรณ์ ไม่ใช่ผ้า แต่เป็นหนี้ที่คนทำไว้กับของที่ไม่ใช่ของตัวเอง
หลังจากคืนนั้น ไม่มีเด็กคลองลึกคนไหนเล่นมอญซ่อนผ้าตอนกลางคืนอีก และไม่มีใครกล้าไปศาลเก่าหลังนั้น เพราะทุกคนรู้ว่า ถ้าคุณไปเล่นเกมในที่ที่ไม่ใช่ที่ของคุณ คุณอาจไม่ได้กลับมาด้วยสติแบบเดิม หรือบางคนอาจไม่ได้กลับมาเลย คืนนี้ถ้าคุณยังฟังอยู่ ลองคิดถึงของบางอย่างที่คุณเคยหยิบมา ของที่คุณคิดว่าไม่มีเจ้าของ ของที่คุณคิดว่ายืมแป๊บเดียวเดี๋ยวคืน เพราะบางครั้งคนทวงไม่ได้ทวงด้วยเสียง แต่ทวงด้วยความเงียบ และความเงียบน่ากลัวกว่าเสียงกรีดร้องเสมอ นี่คือเล่าข้ามคืน ฝันดีครับ ถ้าคืนนี้คุณยังหลับได้